ครับกราบสวัสดีครับ สวัสดีนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ขอสวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับ โอ้โห วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ผ่านเมืองแพร่ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ถ้าจะแวะ นะครับนี่เลยครับสองหกนะครับลูกหน้าเยอะนะครับ ปากไว เข้าปีกนะครับ ออกขยับนะครับ ตัวนี้ไก่ไก่ยังไม่แข็งนะครับ แต่ลูกหน้าผมบอกเลยชัดเจนมาก ตัวนี้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ เรื่องลูกหน้าเบอร์ดีๆเลยนะครับ เป็นไก่ ซ้ายขวานะครับ แต่ผมบอกว่าสองหกนี้นะครับ ผมจัดให้เบาๆเลยนะครับ ชอบก็สองใบเทาเนาะพี่ๆท่านไหนผ่านเมืองแพร่ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับหลังไมค์นะครับ ก็ พี่ชายจากอุตรดิตถ์นะครับขอบคุณจริง ๆนะครับ ก็แวะมาบ่อยขอบคุณมากนะครับ ก็ ส่วนตัวเน้นย้ำนะครับ ศูนย์แปดสาม นะครับ ศูนย์สี่เจ็ด สามแปดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวมาได้นะครับ ยังไงฝากของดีเมืองแพร่ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เข้ามาชมเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับ หรือแนวทาง สำหรับเกษตรกรนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านมากครับผม สวัสดีครับ